โยดีผม LamBo แล้ววันนี้ก็จะมาเล่น RPK นะครับ ไม่ต้องเปิดตัวอะไรให้มันหวือหวา ไม่ต้องเปิดตัวอะไรให้มันตกใจนะครับ วันเนี้ยเหนื่อยครับวันนี้ไม่ต้องเยอะ จริงๆผมก็ไม่อยากเล่นหรอกครับ RPK อ่ะแต่ผมไปเห็นคลิปพี่เฮด้าครับเขาเล่นไงไอเราก็อยากรู้ว่าปืนมันดีหรือเปล่าเลยไปถามมาว่ามันดีไหมพี่ผมบอกว่าดีครับเล่นเลยน้องเอาเลยน้องอ้าวแบบนี้ก็คัดลอกคอนเทนต์เลยครับแบบเนี้ย Control C Control V วางเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปจะลงซะด้วย <laughs> ได้คลิปแล้วทีเนี้ยแต่ก่อนจะไปดูผมเล่นนะครับ ไปดูเพจเติมเกมร้านดีร้านเดิมเพิ่มเติมก็ดีเหมือนเดิมแหละครับ มาตรฐานเขาอยู่แบบนี้ก็แบบนี้แหละมันดีอยู่แล้วอะไปครับไปไปดู Red Potion เพจเติมเกม Arena Breakout เติมโคตรไว ปลอดภัยแน่นอน ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี เท่านั้น เซฟนี่โคตรถูกอ่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แหละ ใส่ของได้สบายๆเลย และยังมีเกมอีกเยอะเลย ลองไปเติมกันนะครับ โคตรถูก เปิดให้บริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงเที่ยงคืน และยังมีบริการเติมบัตรโคตรเยอะ เข้าไปดูกันได้ละที่เพจ Red Potion แอดไลน์ Red Potion อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆด้วยนะครับ บอกมาจาก LamBo ด้วยนะ ถ้าไม่บอกนี่โกรธอ่ะ ทุกคนคงจะงงใช่ไหมครับ หน้าล็อบบี้ผมแต่งตัวซะเต็มเลย ทุกทีจะเห็นผมเล่นเซตสี่แต่อันนี้ผมเล่นเซตห้าก็ไม่ต้องงงนะครับ
เดี๋ยวสโลสวยเชียว
ผมหัวร้อนเพราะว่าผมยิงได้เนี่ยตีนึงเนี่ยยิงได้ทุกรอบ
เอาไงมาร์ค ตีไหม
แต่มันจะมีตัวเหลือเนี่ยแบบตัวติ๋มนั่งรอเนี่ย
ยังไงพี่
ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยรอจังเลย พอไปเก็บของเนี่ยตายตลอดเลย มันดักอะไรกันขนาดนั้นครับในเกมเนี้ยอะไม่เข้าใจเลยจริงๆ คลิปนี้ผมก็อาจจะหลุดบ่อยนะเพราะคำหยาบอะเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้ไม่ต้องห่วงครับ หลุดซะเยอะเลยมาดูเนี่ยนั่งขำตัวเองเลยเนี่ยจริงๆนะ
มันไปเล่นไหนกันวะ
มาร์คท่าเรือเห็นปะวิ่งอยู่ข้างหน้ามาทางเราอยู่รถฟ้ารถฟ้าโอ้ยสุดที่อะไรเนี่ยหยิบไว้สัตว์
โอ้ยตัวข้างหน้ายิงหัวบ้านที่สองร้อยยี่โดนขวาอีกแล้ว
เออมาอยู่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 มาร์คหลบก่อนข้างในข้างใน
ในกำแพงปะ
ใช่หลังกำแพง
ลองไป
มาร์คระวังขวา
โอ้โห
มาร์คเดี๋ยวพี่วิ่งให้เดี๋ยวพี่วิ่งให้มาร์คเดี๋ยวตายเฮ้ยเฮียโอ้ระเบิดในบ้านในบ้านมาร์คในบ้านมาร์ค
แล้วก่อนแล้วก่อน
หมดแล้ว
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกเหรอ
ในโกดังใช่ข้างในข้างในไม่รู้คนหรือบอทนะมีเสียงเท้าขึ้นระวังด้วย
โอ้เลเซอร์ใครว่าตกใจหมดเลย
โอ้ย
เฮ้ยมาร์ค
เฮ้ยหมดแล้ว
ตรงไหน ก็ข้างในเจอละ ตายตายตาย
สวยหมดยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หมดแล้วสี่ตัวครบนี่
โอเคหมด
ถ้าผมไม่ใส่เกาะห้าเนี่ยผมน่าจะมองเท่งไปแล้วครับเห็นไหมครับทางขวาน่ะอยู่ๆก็มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เกือบช่วยมา อ๋อตัวกำแพงนี้ผมเป็นคนยิง ทางเข้า
ไม่หรอก
ไม่เป็นไร ก่อน
โอ้หัวไม่ดีสัตว์
พี่เอาระเบิดดักไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้า
ไม่มีอะ
มีระเบิดปะ
ไม่มีไม่มี
ล็อกคนหนึ่งแล้วก็วิ่งก็ได้พี่
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่ล็อกอยู่
ขอเตียงยาก่อนไม่ไหว
ตาย
สวย
มันยิงคนตาย
ได้มากนี้ไม่มี
เอ็มหนึ่งหนึ่งศูนย์สวย
ตัวไหนที่เองยิงอ่ะ
สวย
โห
โหมีกี่ศพวะเนี่ย
อันนี้ใช่ปะ
อืมตัวอะไรเนี่ย เนี่ย RPK เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ตัวนี้แม็กยิงเอ้ยตัวนี้มาร์กยิง
เฮ้ยตัวนี้ตัวปิด
หมดตี้เลยเหรอวะ เฮ้ย เอ็ม พี เอ็กซ์ พี่ขอ เอ็ม พี เอ็กซ์ ได้ไหมอ่ะ
นะมันส่งฟรีไม่ใช่เหรอ
ใช่เราขอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์นะ
ใครเปิดประตูอ่ะ
อันนี้ไม่รู้พี่
มี
เหมือนจะฟาร์มไปหมดแล้วนะตัวเนี้ย
มีคนเปิดประตูอยู่ฝั่งนู้นอ่ะน่าจะห้องหลัก ยังไม่เห็นนะ
มันยังไม่หมดเหรอ
ยังยังมีคนเปิดประตูอยู่ฝั่งนี้
เพราะเสียงมันวิ่งไปอ่ะ
ส่องครับ เอ็มแปดศูนย์โอเค
เอาไงดี เจอละ ตายซะ
ล่วง
สวย กลับไปเคลียร์ศพหน้าแล้วค่อยกลับไปเอาที่หลัง
ไปไปเคลียร์เคลียร์หมด
มันน่าจะหมดแล้วครับไม่น่าจะมีใครเหลือแล้วแบบนี้ก็อิ่มแล้วครับเก็บของเสร็จก็น่าจะออกเลยครับเพราะว่าอิ่มแล้วไม่ต้องไปบวกใครละเหนื่อยคนก็ไม่น่าจะเหลือแล้วครับในเกมเนี้ยมันน่าจะเหลือตี้นึงครับแต่น่าจะหาไม่เจอแหละขี้เกียจหาด้วยตอนนี้ก็อิ่มแล้วออกเลยดีกว่า
ผมมีเหรียญอยู่เดี๋ยวผมไปกดให้
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
ของโคตรกากอ่ะ
LamBo
จะออกบอกนะเดี๋ยวกดให้
มีเชือกด้วย
เอาจริงๆนะผมก็เริ่มชอบ RPK ขึ้นมาละมันยิงนิ่งดีครับยิงไกลดีด้วยแถมเสียงปืนมันยังมันอีกไม่ต้องใส่เก็บเสียงนะยิงให้มันรู้ไปเลยแบบยิงมันมันน่ะมาดูกันครับว่าเกมนี้ผมจะออกเท่าไหร่ดูทรงแล้วน่าจะออกไม่ค่อยเยอะหรอกครับก็ดูเซตที่ผมยิงไปดิมันคงจะเยอะบ้างอื้อหือเอามาแต่ละตัว สามแสนหก ก็ยังดีครับยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยคุ้มอยู่ครับไปดูเกมต่อไปดีกว่าครับปะเกมนี้ผมก็เกิดใกล้ไฮครับผมก็วิ่งเข้าไฮอย่างเดียวเลยตอนเวลาผมเล่นช่องเขาเนี่ยผมวิ่งเข้าไฮอย่างเดียวเลยครับไม่ไปไหนเลยเข้าแต่ไฮเพราะว่าจุดรวมส้นตีนอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่ไฮนี่แหละมาทีไรก็เจอตลอดแต่บางทีก็ไม่เจอนะครับคนอ่ะบางทีก็เจอพวกติ๋มครับไม่รู้เป็นไรเจออยู่นั่นแหละติ๋มเนี่ยนั่งดักอยู่นั่นแหละ
เอาเลยเอาเลย
พี่เอา safe ฟรีกับไอ้นั่นมาเลย ผมขอเปิด safe ฟรีอันนี้พอเพราะผมเหลืออันเดียวไง ดอกสุดท้าย นั่นก็เป็นดอกที่ ที่สุด ผมไม่เปิดแล้วว่ะผมเล่น นี่เอาดีกว่าว่ะพี่ เล่นแต่ safe หลักกับ safe ฟรีข้างหลังดีกว่า
เนี่ยมันอยู่ตรงทางยาวนี่แหละมั้ง ที่ฟังเสียงอยู่ มันควักเนตรละ มันควักเนตรมีคนควักเนตรมากแล้วอ่ะ
จากไหนวะ
เสียงมันอยู่ตรงเนี้ยมาร์คโซนนี้เลย ใกล้มาก โยนละ ดึงเน็ตแล้วมาร์ค
พูดยังไม่ทันขาดคำเจอพวกติ่มอีกแล้วเห็นปะเนี่ยพอลาคนเข้ามาก่อนเนี่ยดังติ่มกันจังเลย
โอ้ยอยู่อยู่อยู่ตรงรถตรงรถตรงรถ
พี่รอมันวิ่งอยู่ มันไม่รู้ว่าพี่อยู่นี่ น็อกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
มีอีกตัว
อยู่ตรงไหนอ่ะ ให้ปาเน็ต
ทางยาวแถวแถวทางยาวเลย
ใจเย็นพี่
Yahoo!
เฮ้ยพี่เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหน ตายตาย
เหลืออีก
ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยโคตรผี
มันหนีมันหนี มันหนีมันหนีมันหนี
ตรงไหนพี่
มันมันวิ่งไปทางประตูแตกฝั่งนู้นละ
ตรงประตูแตกเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงเน็ต
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ไม่รู้ว่าตรงกำแพงเลยพี่
ไม่เห็นไม่มี
เฮ้ย ตาย
ตายปะ สวย
หลังจากยิงตี้นี้เสร็จก็ไม่มีใครเข้ามานะครับผมนั่งรอในไฮตั้งนานก็ไม่มีเลยครับมีแค่ตี้เนี้ยตี้เดียวมันน่าจะเล่นกันข้างนอกกันครับของก็ตามสภาพอะครับก็ตามนี้แหละพวกดักก็จะประมาณนี้แหละครับของอะไม่น่าจะมีอะไรเยอะออกก็น่าจะแสนกว่าสองแสนครับไม่น่าจะเยอะกว่านี้ละข้างในมันก็ฟาร์มไปหมดแล้วรีเกมดีกว่าครับไปดูเกมต่อไปกันเลยว่ะเกมนี้ก็เกมไวครับเข้าไปในไฮก็เจอหนึ่งตี้เลยครับตี้ผมก็ยิงไปสองตัวเหลืออีกตัวหนึ่งครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็จะตายสรุปผมแทบจะไม่ได้ยิงใครเลยครับแต่มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งไงที่ผมได้ยิงอะ
น่าจะรียาอยู่ เฮ้ยมันวิ่งกลับ ล้มล้มล้ม ตาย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 
เปิดประตูมาไกล
ตรงไหนมาร์ค
ตาย
ตาย
ไม่เกือบได้ไงพี่ยิงมันไปเยอะมากขนาดนั้นน่ะไม่แปลกหรอกที่มันจะไม่เกือบอ่ะ
อืมอันนี้ก็เซตห้า
คนครับ
มีสโมกไหมอ่ะโอ้
บอทบอทมาช่วยเคลียร์บอทนะผมจะตายแล้วมั้ง
เพิ่มเองไปช่วย มาร์คเลย
เห็นบอทตัวหนึ่ง
ระวังไว้ก่อนระวังไว้ก่อน
ใช่ใช่เอฟ
เซฟล่างมีคนเปิดยัง
ยัง
เกมนี้ก็น่าจะออกแค่แสนกว่าๆเลยครับไม่ได้มีอะไรเยอะเลยยิงไปแค่ตัวเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับนอกนั้นก็ออกกันเลยไปดูเกมต่อไปดีกว่าครับเกมนี้ก็ไม่เยอะหรอก
ได้ได้ได้กำลังไปไม่ได้เปิดเลยแล้ว
เจอละ
มาร์คยิงเสร็จหลบก่อนนะมาร์ค ตรงไหนมาร์ค
ตาย
ตาย
ตรงผาสไน เห็นตัวเดียว
ข้างล่างเลย
อยู่อยู่ฝั่งข้างๆข้างๆผาสไนอะที่ผม mark อะเห็นปะ หลังรถขาวอะ
ยินเสียงระเบิด นะ วิ่งช้า
อุ้ยหลังบ้านเหรอ
เรียบร้อย
ไม่ตายอ่ะ
หลังบ้านเซตห้า
ผม อืม
ผมขอยืมปืนพี่ก่อนนะ
สองตัว
เอาเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายปะ
เจ็บหนึ่ง
เคลียร์ระเบิดไปหลังบ้านอีก
มันล้มมันล้มมันล้มเหลือตัวเดียว
โอเคโอเค ไม่เห็นข้างหลังไม่เห็นแล้ว
ชาร์จ ตาย
อิ่มแล้วครับเกมนี้ยิงตี้นี้เสร็จผมก็ออกเลยคุ้มแล้วเนี่ยไม่ต้องมีอะไรเลยเนี่ยใจเซ็ตห้าคุ้มเลยผมยิงมันไปโคตรเยอะกว่าจะตายได้นึกว่าคนเหล็ก
มันมีกระเป๋าทิ้งอยู่อ่ะอันนึงอ่ะใครไปเช็คดูไปเช็คเลย
กระเป๋าอะไรอ่ะ
ใช่ ไปเช็คแล้วมันเป็นหมวกหก
มันมันทิ้งกระเป๋าไว้ตัวหนึ่งอ่ะ เหรอ
อืม หลังหลังกล่องใช่ป่ะพี่ตรง
ใช่ใช่มันปาระเบิดปืนแล้วเหรอ
เอ้ยพี่เก้าสิบเอ้ย เป็นห้าเป็นห้านันตีดีไหมเนี่ย
เป็นห้างตี้เลย
ไว้กูแตกคนเดียว
น่าน่าจะหมวกไอ้ยน่าจะของไอ้เนี่ยของไอ้ตัวที่ตายอ่ะผมขอหมวกนะพี่เพิร์ด
โอ้ยระเบิดอย่างเยอะอะ
ได้ได้เอาเลย
ไปครับออกกันดีกว่า แค่นี้ก็คุ้มแล้ว พี่ผมคุ้มกว่าอีกค่าไปได้สองตัวเซตห้าทั้งสองตัวมันเซตห้าทั้งตี้เลยครับตี้เนี่ยบอกเลยว่าอิ่มแบบจุกๆ ผมก็เลยขอหมวกไปอันนึงให้ด้วยโอ้ใจดีเกิน เห็นไหมครับ เมื่อเวลาผมอิ่มเมื่อไหร่นะจะมีคนตายเห็นไหมครับเนี่ยมีคนตายอีกแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้ผมจะออกเท่าไหร่ น่าจะเยอะอยู่ครับสี่แสนครับคุ้มแล้วครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยโอเคครับคลิปวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ดีกว่าเหนื่อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับพัน sub thank you เลยทุกคนแบบนี้สิค่อยมีกำลังใจหน่อยแบบชื่นใจเลยไปครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย